กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับน้องแม็กแม่ปานอีกแล้วเบิ่งแก้มน้องแม็กนี่เพิ่นสิแตกเด้อนี่พี่น้องแดงจังว่า <laughs> แก้มเจ้าสมาแดงแท้ลูกเบิ่ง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 โอ้ผุนมึงแน่มึงแน่มึงแน่อุ้ยอุ้ยอย่าเฮ็ดซบขี้ได้ก่อนอืม เออเอาทุจาลูกทุจาลูกทุจาอันน้อยนะนิ่งน้อยนิ่งนะนิ่งน้อย อ่ะพ่อใน เอฟ ซี ป้าลุงมันเบิ่งดูลูกนิ่งน้อยนิ่งน้อยนิ่งน้อยหากระตื่นนอนพี่น้อง มันหนาวแฮงมันหนาวแฮง อืม น้องแม่ครบเจ็ดเดือนแล้วเบิ่งแก้มอ้าพี่น้อง แก้มน้องแม็กซ์มาเป็นนั่นนี่ แดงเป็นจุดเป็นจุดเพิ่นสิแก้มแตกเด้นี่ แม่บ่ลูกบ่ บักหลาสิแก้มแตกบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพากันนอนดินนี่นะน้องลูก นอนดินอยู่ห้องพี่น้องหนาวแห้งอ่ะทุจาลูกทุจา ทุจาโอ้ยน้องแม็กอารมณ์ดีแท้เด้ลูกนี่แม่นี่นะ อ่ะยืนลูกได้ยืนลูกบังบังบังยืนยืนลูก อุ้ยเกมบักหลาสมแดงนั่นนี่อุ้ย อุ้ย ย่านเด้ อืม โดยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาววะลูกหนาววะโอ้ บักหลาหนาววะลูกวะอ๋อฝน ฮัน สิมาเล่าอุ้ย อุ้ย สิมาเล่าอันนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็คือสิเห็นอันเอ้ยบุญกับเอ้ยใบเป็นทายน้องแม็กก่อนแดกเกิดนะพี่น้องเอ้ย อืมผู้ให้แห้งแห้งพี่น้องแล้วขี้ได้แห้งเกิดมือแรกนะเนาะ แบบหูเด้ๆนี่หูกลางอืม ปากกว้างๆอืม โบโบคิดได้ว่าน้องแม็กเพิ่นสิใหญ่มาแล้วเพิ่นสิหน้าตาออกมาแบบอุ้ย เอ้ยหล่อบ่ลูกบ่บักหลาหล่อบ่ ไอ้แม็กหล่ออยู่แต่ไอ้แม็กหน้าแตก <laughs> ยามหนาวบ่ลูกป้าแดงจะวายพุ่น โดย เฮ้ย เบิ่งคนตาพี่น้องเบิ่งอุ้ย เฮ้ยยิ้มหวานเนาะยิ้มหวานอืม อืมอ่ะทุจ้าอันน้อยๆให้ เอฟ ซี เบิ่งน้อยหนานี่น้อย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 เหมือนตาลิงดิง ตาลิงดิงดิงตาลิงน้อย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 หนานิ่งนิ่งตาลิงดิงอุ้ย เฮ้ยอาปากแค่ อืม หนาวบ่ลูกบ่อีดาหนาวบ่ หน่อย หน้าเน่งหน่อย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  บ่คิดได้พี่น้องว่าน้องแม็กเป็นสิหน้าตาดีอยู่ได้ใหญ่มาเนาะหน้าตาหล่อพี่น้องเอ้ย เป็นคนคิ้วลุก คนคิ้วอันนี้คิ้วลบคนตางอนจมูกก็มีได้พี่น้องดังมีโอ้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  โอ้ยหน้าเน่งหน่อยเน่งหน้าเน่งหน่อย ใส่หรอกใส่ หากตื่นนอนเบิ่งเบิ่งสภาพแม่ เอ้ยเอาแพงแม่เลยแพงแม่เลยแพงแม่ดู อือหืออุ้ย อุ้ย กินยังอิ่มนะฮะ ใน ใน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 นะนิ่งใน เป็นยังลูก หนาวบ่ เอ้ยไอแม็กหนาวแห้ง <laughs> เป็นคนอารมณ์ดีดีพี่น้องไอ้น้องแม็กนี่ยิ้มเก่ง น้ำไผ่ก็อยู่เนาะยิ้มเก่งๆป้าน่ะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะเฮ็ดซับแม่ตู้เฮ็ดซับแม่ตู้ดู แม่ตู้เฮ็ดนั่นนั่นบ่ดูบ่เอ้ย ว้ายอุ้ย อะเฮ็ดหล่อๆดูมันเฮ็ดหล่อๆดูเฮ็ดหล่อดู เฮ็ดหล่อๆดูอะเฮ็ดหล่อๆเอาออกซบนะอะหน่อย น่ะนิ่งหน่อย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  โอ้ยไอ้แม็กทำมาเป็นนะนี่อันนี้พี่น้อง อือโหลดใช้โทรศัพท์ โอ้ย ตกใจได้แม่เอากับบ่ทัน ไอ้เฮ็ด ไปแก้มแตก ผู้บ่าวแก้มแตก มา หอมนะ อ่ะหอมแม่ลูกแพงแม่ลูกมาเลยไอ้แม่แพงแม่ลูกหน่อยหน่ะนิ่งหน่อยนิ่งหน่ะนิ่งหน่อยผ่อนนะลูก ผ่อนดู หน่อย ใช่ ไอ้แม็กใหญ่มากละเปลี่ยนหนาแล้วพี่น้องเนาะ คือแม่พี่น้อง อุ้ยไอ้แม็กคือแม่อุ้ยอุ้ย เอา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 เห็นยังอ่ะ ฮะ โอ้โอ้โอ้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งขอโทษได้ๆน่ะ <laughs> ศพนี่ไปเฮ็ดมาบ่ฮะ หนุยเอาบ่แม่เอานมให้กินเด้อ เอาให้ป้อนป้าลุงเด้อ อีดาป้อนป้าลุงเด้อมัน ป้อนป้าลุงนะดู ว่า หน้ายังบ่ได้ล้าง อืมตัวนี้แตกแห้งอันนี้ แดงแดง เขากล้องแห้งแดงเนาะตัวจริงคือบ่บ่ได้แดงเบิ่งลูกบ่ ไผไผ อ้ายกินหยังเด้ไอ้แม่ กินแม่แม่มบ่ มาแม่ปานกินไหม มาแม่กินน้ำนะ ฮะป้อนป้อน อุ้ย อุ้ย <laughs> หยังลูกหึเบิ่งหยัง หืเบิ่งหยัง อีหล่าเบิ่งหยัง อืม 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 เฮ้ย ใช่ อืม <laughs> อันยิ้มบานกันยิ้มบานกัน อืมหน่อยสมุแตกแห้งค่ะ บ่ดอก แซ่บบ่ หืม แซ่บเลยอย่าดื้อเด้อดูเด้อกินให้ดีเด้อ ว้าย ใช้ใช้แบ่งให้แม่แน่แบ่งให้แม่แน่ มัมมัมด้วยให้แม่มัมมัมด้วยลูก อุ้ย ง่ายเบิ่งเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ อ๋อไอ้แม่แขวเกิดแล้ว แขวออกสองเล่มแล้วไอ้แม่นี่ เบิ่งเมื่อวานนี่แม่ตัดผมให้ผิด พี่เจิดขึ้นมา ก็สิตัดให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่ให้ตัดเพิ่นหายเนาะก็เลยบ่ได้ตัด อุ้ย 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 ใช่ดอกอืม กินนมบ่ โอ้ย มาแม่แม่เอาให้กิน อืม อ่า กินน้ำเลยกินไหมอืมอร่อยหน่อยหน่อย กินน้ำ อืม หน่อยทุจ้า ทุจ้า สำบายดีป้าลุงทุจ้า อืม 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 ไผมาไผมา ไผมาเบิ่งดู เอา เบิ่ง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 มาอีกปะนะอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะอ่ะ เอาไง เบิ่งน้ำปากแม่นี่นะ แม็กเอ้ย อืมชับชิ้นหน่อยเอ้ยอ่ะ ไอ้แม็กไปย้อนเบิ่งคลิปตอนอันเจ็ดเดือนผ่านมาพี่น้องที่ว่าสบายกับสบุนทานเนาะ อืม เออลูกเฮ้ออันคนละคนเลยพี่น้องตกใจแฮง น้องแม็กจะมาผู้ให้ผู้ให้ตอนนะ มาตอนนี้รอแล้ว อืมดอแห้งแล้วดอแห้งน้ำ อร่อยแห้งดอแห้งน้ำอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สปานก็ขอจบคลิปไปแล้ว มาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แม่น้องแม็กกับน้องแม็กน้องทรัพย์สินแน่เด้ออ่ะลูกทุจ้า ทุจ้าสำบายดี